ถ้ามันไปกินคู่กับกาแฟ กาแฟมันจะทำลายวิตามินซีหมดเลย หมดสิ้นเลยเจ้าค่ะ ตัวนี้สูตรเช้านะ ต้องกินห่างจากกาแฟ สามสิบ นาทีนะจ๊ะทุกคน เพราะอะไร เพราะในเนี้ยวิตซีเขาสูง พอวิตซีเขาสูงปุ๊บอะ ถ้ามันไปกินคู่กับกาแฟ กาแฟมันจะทำลายวิตามินซีหมดเลย หมดสิ้นเลยเจ้าค่ะ กล่องนี้ สี่ร้อย กว่าบาทนะคะ ถ้าไปเจอกาแฟคือหมดสิ้นเลยเจ้าค่ะ ต้องห่างกันทั้งหมด สามสิบ นาที ห่างกัน สามสิบ นาที คือตื่นมาปุ๊บทานได้เลย แล้วอาบน้ำแปรงฟัน เอิ่ม แต่งตัว แต่งหน้า หวีผมอะไรให้เรียบร้อย ลงมาข้างล่าง ครบ สามสิบ นาทีพอดี ไปกินกาแฟต่อได้นะคะ ไปกินกาแฟต่อได้เลย แต่อันเนี้ยตื่นมาปุ๊บ วางหัวเตียงไว้เลยนะ สาวๆ วางหัวเตียงไว้ได้เลย สองแผงนี้วางหัวเตียงไว้ได้เลย ตื่นเช้ามาสีขาวก่อน ก่อนที่จะแปรงฟัน ก่อนที่จะอาบน้ำ ก่อนที่จะทำทุกสิ่ง เราก็จะเริ่มเข้าห้องน้ำ เริ่มอาบน้ำ เริ่มแปรงฟัน เริ่มแต่งตัว เดินลงมาข้างล่าง ครบครึ่งชั่วโมงแล้ว เดินลงมาข้างล่างปุ๊บ กินกาแฟได้เลย ทานกาแฟได้เลยนะจ๊ะ